ยอดชม
ก็ดูเลย เท่าไหร่
4 โล ชะอมเมื่อเราตัดต่ำลงนะคะเขาเรียกแต่งสาว1 อาทิตย์ค่ะเขาจะเริ่มแตกตาออกมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเขาก็จะออกตามข้อของเขา เขาเรียกแต่งสาวชะอมนะคะถ้าตัดต่ำอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้ยอดใหญ่แล้วก็ มันจะ ออกยอดเร็วแล้วยอดจะใหญ่มากค่ะ นี่พอเราตัดแต่งเสร็จนะคะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆตัดให้ต่ำเลยแล้วเดี๋ยว เราก็จะมากำจัดหญ้าแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ให้น้ำ เนี่ยค่ะพอเขาเริ่ม โตยอดมันก็จะเริ่มแตก เยอะแล้วมันก็จะมี ยอดใหญ่ออกมานะคะเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะ